สวัสดีครับมาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับ วันนี้ก็นำพระนะครับมาให้ชมกันนะครับทรงพิมพ์ก็เป็น พระชินราชนะครับ ซุ้มบัว ซุ้มขีดนะครับซุ้ม ซุ้มขีดเส้นขีดคู่นะครับซุ้มสองเส้นคู่ เป็นซุ้มเรือนแก้วสองเส้นคู่นะครับก็ ว่ากันว่าเป็นกรุพระนมพระนมทวนนะครับกรุพนมทวน นี่ก็นำมาให้ชมกันนะครับเป็นเนื้อดินเผา แกล่งๆสีแดงๆนะครับมีมวลสารเม็ดแร่เม็ด มวลสารนั้นหลายสีเลยนะครับข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการ กดด้วยนิ้วมือ นะครับกดด้วยลายนิ้วมือล้วนๆ อันนี้ก็ เป็นเนื้อนะครับ ออกมะขามเปียกนะครับออกมะขามเปียกสีแดงๆมีความสวยงามมากนะครับนะมะขามเปียกสีแดง ก็สวยงาม เป็นกุพนมทวนนะครับนะ ทรงพิมพ์ก็ชินราชนะ ชินราช ซุ้มข้างขีดนะครับ นะซุ้มเรือนแก้วเป็นขีดสองขีดนะครับ เอาเดี๋ยวลองมา ตัดเข้ามาชมใกล้ๆกันนะครับ นี่ ชมใกล้ๆกัน นี่นะครับภาพขยาย ใกล้ๆก็ประมาณนี้นะครับเห็นมวลสาร เห็นเม็ดแร่ต่างๆนะครับ คราบลาลักดำจับตามผิว นะครับก็จะเป็นการดูก็สูตรเดียวกับ พระนางพญานะครับนะจะดูสูตรเดียวกับพระนางพญา สูตรเดียวกันดูมวลสารแร่ธาตุต่างๆเนี่ยคล้ายๆกัน เนื้อดินก็น่าจะยุคเดียวกันนะครับ เนื้อเหมือนนางพญา อย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อมะขามเปียกนะครับเนื้อมะขามเปียก ดูด้านหลังกันบ้างนะครับเนี่ยขยายดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเห็นมวลสารลอยเป็นบางจุดนะครับแล้วก็มีแร่ลาลักดำ จับอยู่เต็มผิวเลยนะครับแล้วก็เป็นรอยนิ้วมือ เนี่ยรอยนิ้วมือกดนะครับพระ โบราณเขาจะเป็นแบบนี้นะครับพระโบราณ เป็นรอยนิ้วมือกด คมขนาดคมชัดอยู่ตรงไหน ประมาณนี้นะครับนะ นี่ให้ดูภาพคมชัดกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ชมกันประมาณนี้นะครับสำหรับ องค์นี้นะครับเป็นชินราช ซุ้มข้างขีดนะครับ ชินราชซุ้มขีด นะข้างล่างก็จะมี ฐานบัวรองรับอยู่สามเส้นนะครับเรียกฐานบัว ซึ่งเป็นฐานเป็นขีดเหมือนกัน นะครับ สามขีดข้างก็สองขีด นะครับนี่ก็นำมาให้ชมกัน เพื่อ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เท่านั้นนะครับเพื่อ ความบันเทิงนะครับคลายเครียดนะครับ องค์นี้เป็น กรุพนมทวนนะครับก็เรียกพระกรุพนมทวน แต่สำหรับผมคิดว่าเป็นพระชินราชกรุพนมทวนเนาะ ก็ใครที่มีความรู้ เพิ่มเติมก็นะสามารถคอมเมนต์แจ้งนะครับ ข้อมูลได้ว่าเป็นพระอะไรยังไงแต่ข้อมูลที่รับมาก็ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้ซึ่งเป็น กรุพนมทวนนะเขาว่ามาถ้าจำไม่ผิดนะครับ เจ้าของพระให้มาก็บอกว่าเป็นแบบนั้นนะ นี่นะครับ ชมหน้าหลังข้าง ลักษณะ ครึ่งครึ่งรูปไข่นะครับเนี่ย อกหลังข้างหลังจะนูนๆนิดนึง นะครับอ่ะ ชมกันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ